Happy Sompong รับสร้างโกดังโรงงานและคลังสินค้าวันนี้พามาดูกันสาดยื่น 4 เมตรครับ แบบไม่มีเสาค้ำว่าทาง Happy เราติดตั้งกันยังไงครับไปดูกันครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับคือกันสาดยื่น 4 เมตรครับแบบไม่มีเสารับนะครับ เราทำกันแบบไหนยังไงครับอันดับแรกเลยครับ ตัวคานครับตรงนี้นะครับ คานเราจะใช้คานเหล็ก wide flange นะครับทำยื่นออกมาครับและด้านบนครับจะมีหูช้างครับตรงนี้ครับหูช้าง รับตัวเหล็กแป๊บดึงลังครับดึงลังไปติดไว้กับตัวหัวเสานะครับ ส่วนตัว เสาครับเราจะทำการเชื่อมเพจเจาะรูมาจากโรงงานแล้วครับตัวเสาเราก็ทำการเจาะรู มาจากโรงงานแล้วครับ ทีมงานของเรามาถึงก็แค่ทำการยึดน็อตให้เข้ากับรูครับตรงนี้นะครับ ทุกต้นทุกต้นทุกต้นครับนี่ครับเสร็จแล้วครับทำการยึดน็อตเสร็จแล้วก็ จะมีแปรครับแปรตัวนี้เป็นแปรโอเมก้านะครับเราทำการรีดเองมาจากโรงงานครับ ของเรานี่ผลิตเองนะครับตัวแปรครับใช้ของไทยครับสนับสนุนกันครับผม เสร็จแล้วก็เอามายิงเข้ากับตัวคานเหล็ก wide flange ตัวนี้ครับ ยิงเข้าเหล็ก wide flange แล้วก็ ตรงนี้ครับจะเป็น หลังคาเมทัลชีทนี่จะเป็นลอนคลิปล็อกนะครับเราจะไม่ได้ทำการยิงสกรู ลงมาเข้าที่ตัวแปรโดยตรงนะครับเราจะทำการใช้คลิปล็อกของเราเนี่ยครับ ยึดเข้ากับตัวแปรก่อนครับแล้วก็เอา ผนังหลังคาเมทัลชีทนะครับกดลงเพื่อล็อกกับตัวคลิปล็อกครับ ตรงนี้นะครับจาก ด้านขวานะครับมาถึงด้านซ้ายตรงนี้ครับ4เมตรครับ ความยาวตลอดแนวอาคาร54เมตรนะครับ นี่ครับ คือรูปแบบ กันสาดยื่น4เมตรแบบไม่มีเสาค้ำครับ เดี๋ยว ดูด้านบนครับด้านบนก็จะมี แปรดึงลังด้านบนก็จะมีเหล็ก แป๊บดึงลังครับผม